เกลือจืดแท้ๆเลยผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย ได้ดีแน่นอน
ค่ะ
ถ้าแขกไม่แข็งแรงนี่ไม่ต้องมายกผมก็นั่งสับหัวอย่างเดียวเงา
อืม
นอกจากผู้ชายแข็งแรงก็เหวี่ยงเงาลงกองกอง
ค่ะ
แป้งมันดีมันแป้งดีปุ๊บถ้าเราใช้ตัวนี้มันแป้งดีเราก็ตากแห้งเร็วและฝานตากผมจะพูดมากผมจะฝานตากนะแล้วมันจะแห้งเร็วแค่2
ค่ะ
แดด 3 แดดแห้งเป็นฝุ่นแล้ว ขายได้แล้วบางคนที่เขาไม่ได้ใช้เลยเขายังเยิ้มแยะอย่างนั้นเลย แล้วมันผมแห้งเร็วผมตาก ผมสังเกตมันผิดกันเลย แล้วเราใส่อย่างนี้ด้วยมันแป้งดีปุ๊บก็ต้องฝานตากเดียวเลย
ค่ะ
ผมเจอเกลือผมเลยมาลองปีแล้วรู้สึกว่าดีนะ
ค่ะ
ทำไมดีผมไม่สั่งต่อ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ปีต่อไปนี่จะใส่4 สอบนะจะลองดูผลผลิตอีกถ้ามันใหญ่ขึ้นไปอีกแสดงว่าเป็นที่เกลือจืดจริงๆของเขาแน่นอน
แต่หลังจากใช้เกลือจืดแล้วแป้งดีแป้งดีกว่าเก่าเยอะเลย
ครับ แป้งมันดีอะครับมันดี ครับ
ค่ะ
ฝานตากแห้งมันก็ตากแห้งง่ายแป้งมันดีอะ
ค่ะ
ตรงที่ไหนดินแข็งเป็นดินปวกๆอะ
ดิน
มันก็ร่วนมันก็ร่วนมันก็แตกปนดีไม่แข็ง
วันนี้ได้มาสัมภาษณ์คุณเบี้ยวตำบลน้ำรอบอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัย วันนี้คุณเบี้ยวได้มีการสั่งเกลือจืดเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ก็อยากจะให้คุณเบี้ยวแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมชำนาญปากเกร็ดเป็นสมาชิกหมู่ 6 ตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักนะครับชื่อเล่นเบี้ยวครับ ทำไร่เกษตรกรรมเป็นไร่มันสำปะหลังครับแล้วก็มีสวนมากนิดหน่อยใส่สวนฝรั่งฝรั่งออกลูกดกดีนะ
ค่ะ
แล้วกินหวานดีที่อื่นมาขายยังสู้ไม่บ้านผมขายไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่มันก็มันคิดแล้ว ขุดไปหัวมันใหญ่ดีพี่ผมสั่งเป็นครั้งที่ 3แล้วนะ
ค่ะและคุณเบี้ยวเนี่ยรู้จักเกลือจืดมันยังไงคะเนี่ย
ใส่มัน ครับ ทั้ง Facebook ครับผมเห็นแล้วดูเขาโฆษณาแล้วผมก็เลยซื้อสั่งซื้อเลย
ครั้งแรกสั่งมากี่กระสอบคะ
ผมจำไม่ได้มันสั่ง2 ครั้งมาแล้วปีที่แล้วสั่ง2 ครั้งปีนี้สั่งมาครั้งแรกเลย
ค่ะปีนี้ปี64 2564นะคะก็คือสั่งเป็นรอบที่3
ครั้งแรกเลย ครับ
จำนวน2 ตัน
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่หมายถึงว่าพันธุ์มันที่คุณเบี้ยวใช้เนี่ยเป็นพันธุ์มันอะไรคะ
มันจะมีห้วยบงด้วยแล้วก็เรียกมันอะไรมัน6 เดือน7 เดือน 8 เดือนขุดได้อะแต่ห้วยบงนี่ผมต้องเป็นปีขุด
ห้วยบง1 ปีจะขุดครั้งหนึ่ง
ครับห้วยบง80นะปีนี้มันได้ดีนะหัวมันใหญ่แขกที่ยกจนไม่จนบอกมาอยากเหวี่ยงผู้หญิงหน่อยไม่เหวี่ยงแล้วมีผู้ชายเหวี่ยงไอ้เง่ามันใหญ่หัวมันใหญ่มันดกนะหัวใหญ่ขนาดขวดแม่โขงขวดเหล้าแล้วเนี่ยงั้นใหญ่กว่านั้นอีกแล้วยาวแล้วผมเลยสั่งต่อมาอีก
ผลผลิตอ่ะผล แล้วคุณเบี้ยวหมายถึงว่าใช้เกลือจืดล้วนๆหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมคะ
ไม่ก็ไม่ล้วนนะครับมันก็มีปุ๋ยที่ทั้งดินด้วยอะไรด้วยนิดหน่อย
ค่ะเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะแล้วถามว่าประหยัดต้นทุนไหม
ครับเพราะถ้า ครับประหยัดดิ
ประหยัดต้นทุน
ถ้าใช้ปุ๋ยทั้งดินทั้งนั้นมันก็ไม่ใหญ่ไปงั้นผมทำทุกปีอะ
อ๋อค่ะ
ผมเจอเกลือไอ้เกลือจืดผมเลยมาลองปีแล้วรู้สึกว่าดีนะ
ค่ะ
ทำไมดีผมไม่สั่งต่อ
ค่ะ อัตราการใช้เกลือจืดอะ 1 ไร่ใช้ยังไงคะ
4 ลูกต่อ 1 ไร่อะ
ก็คือณปัจจุบันเนี่ยคุณเบี้ยวก็คือใส่ 1 ไร่ต่อ 4 ลูก 4 กระสอบ
พอผมทุกปีผมก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาสูตร 15 พวกอะไรมันก็ไม่ไปไง ไม่ใหญ่ไม่ไง แล้วแป้งไม่มีก็หัก
แป้งไม่มีแต่หลังจากใช้เกลือจืดแล้วแป้งดี
ครับ แป้งมันดีอะครับแป้งมันดี
แป้งดีกว่าเก่าเยอะเลย
ครับ
ค่ะ
เวลาเราฝานตากแห้งมันก็ตากแห้งง่ายแป้งมันดีอะ
ค่ะ
ตากแดดมันก็ไม่กี่แดดมันก็แห้งเร็วนะมันก็แห้งเร็ว ถ้ามันแป้งดีแห้งเร็วหมดครับ
ค่ะ สภาพดินหลังจากใช้เกลือจืดแล้วเป็นยังไง ดินมัน
มันก็ร่วนดีครับตรงที่ไหนดินแข็งๆเป็นดินปวกๆอ่ะ
ดิน
มันก็ร่วนมันก็ร่วนมันก็แตกปนดีครับไม่แข็ง มันก็เบาแข็งเยอะ
ดินร่วนซุยเนาะ
ครับปีนี้ผมจะทดลองตรงที่ปวกอีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ดกดีนะตรงที่ปวกดินเหนียวๆอ่ะเพราะดินมันจะร่วนสุยแล้วมันถึงดกมีหัวมาทุกปีไม่ได้หัวมันเกิดหัวไม่ได้ดินแข็งอ่ะ
อ๋อ ดินมันแข็ง
ทุกปีไม่เกิดหัวที่ดินแข็งดินปวกดินอะไรนะ
ค่ะ
เพราะมันดินมันแข็งปุ๊บมันจะไม่เกิดหัวหัวก็จะสั้นสั้นสั้นปีนี้หัวมันยาวหมดแล้วดกอ่ะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ ฝรั่งจนมีคนติดใจจะกินฝรั่งผมอย่างเดียว
อ๋อ ก็เหมือนก็ไปใส่กับพวกผลไม้
ฝรั่งมันหวานครับ
ค่ะ ไปใส่กับพวกผลไม้เนาะก็พวกฝรั่งอย่างนี้ก็โอเครสชาติ
ครับ ฝรั่งในนาเนี่ยในนาฝรั่งในนา
น้อยหน่าแล้วก็ฝรั่งรสชาติก็จะหวานกรอบ
หวานกว่าเดิมเยอะแยะเลย
ค่ะ
ก็นี่ผมใช้แล้วที่ผมต้องรู้ว่า ใส่ฝรั่งนี่มีก็คนต้องการที่ฝรั่งแม่บ้านผมไปขายอะ แล้วมันดกนะ
ปีต่อๆไปเนี่ยจะใช้เกลือจืดอย่างต่อเนื่องไหม
ผลผลิตดีผมก็ใช้
ผลผลิตดีจะใช้
เพราะมัน เมื่อปีแล้วผมไม่เคยได้ซื้อปุ๋ยไอเดียปุ๋ยสูตรมาใส่เลยใส่เกลือจืดอย่างเดียวที่ว่าได้ดี
ค่ะ ที่ได้ดีเขาไม่ได้ใส่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยนะเพียงแต่ไอ้ปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูกมันไอ้ปุ๋ยปลูกเขียวปลูกปุ๋ยพี่แปรสภาพดินพวกอะไรลูกถูกเลยนะ
ไม่ได้ซื้อ ลูกถูกๆมาผสมเท่านั้นเอง
ครับ ไม่ผสมเลยผมหยอดรองพื้นแล้วก็เกลือจืดใส่บนเลย
อ๋อค่ะ
ที่ได้ดีนะผมปีแล้วผมไม่ได้ลงทุนซื้อปุ๋ยอะไรเลย ซื้อเกลือจืดมา2 รอบเนี่ยที่เกลือจืดมาส่งอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าตะคนใหม่จะถ่ายรูปส่งดู
อือฮึ
หัวมันนะดูรู้ใหญ่จริงอ่ะ ใหญ่จริงแล้วก็ดก ไม่ทำไมใหญ่จริงไม่ดกผมก็ไปสั่งต่อมาแล้ว